94119 ตัวนี้งานแฝดพี่กัญญาให้ดูก่อนนะ งานแฝดพี่จะเป็นงานน้องสิงห์ทั้งหมดเลยอ่ะใบบนคือแฝดน้อง ใบล่างคือแฝดพี่นะไซส์ของเขาจะต่างกันแบบประมาณ 1 นิ้วอ่ะ1นิ้วคูณ1นิ้วนี่กัญญาให้ดูหน้าของเขาเนาะนะคะ น้องกับพี่นะคะ งานแฝดพี่ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาถ้าวัดแบบตามตรงเส้นวัดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 9.8 นิ้วนะคะ 9.8 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ 6 นิ้ว และความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วเต็มค่ะ ฐาน 9.8 สูง 6 แล้วก็หนา 3 สายสะพายของเขาเหมือนกันเลยค่ะ คุณพี่คือเป็นงานสายคู่ตัวปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะ งานผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าพรีเมียมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นงานลายน้องสิงห์เนาะ2 pocket ค่ะคุณพี่ตามด้วยด้านหลังอีก1ช่องล้วงนะคะ ด้านในจะต่างกันนิดหน่อย เป็น2 pocket ด้านหลังเป็นงานซิปเนาะซิปล้วงนะคะ เรียบไปเลยนะตัวนี้ด้านหน้าค่ะใส่การ์ดได้ 12 ใบ 1 ซิปตรงกลางเหมือนกัน อันนี้คือคุณพี่ช่องด้านหน้าใส่โทรศัพท์มือถือได้แบบหลวมๆเลยนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปใส่สมุดเช็คก็ใส่ได้นะใครที่แบบว่า 1 ใบจะให้จบเลย ใส่การ์ดใส่เหรียญใส่ธนบัตรใส่สมุดเช็คใส่โทรศัพท์มือถือ อันนี้ได้ครบทุกอย่าง book bank ก็ใส่ได้เนาะ94119 ค่ะคุณพี่นะไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานแฝดพี่ ฐาน 9.8 แก้ไซส์ฐานให้หน่อยฐาน 9.8 ไม่ใช่ 6.8 ฐาน 9.8 ตัวนี้ราคาป้าย 3,600 ค่ะ ราคา CF นะคะ 2,390 บาท แฝดพี่ 2390 แฝดน้อง 1990 เนาะนะคะทรงนี้เป็นทรงที่ขายดียาวนานสีพร้อมส่งค่ะ 94119 นะคะ 94119 บานเย็นค่ะ 94119 ส้มนะคะ ส้ม 94119 มิ้นค่ะคุณพี่มิ้นตามด้วยแดงค่ะแดง สีถัดไปค่ะ ทะเลค่ะคุณพี่ทะเล ตามด้วย ตาลค่ะ และดำค่ะคุณพี่อีก2สีค่ะคุณพี่ม่วงนะคะ กากีค่ะนะเดี๋ยว